เอาสิ่งไม่ดีออกไปเพื่อจะให้สิ่งใหม่ๆเข้ามา ดูหน้าอาจไม่มีอะไรแต่ถ้าดูใจอาจมีแฟนสวยแล้วสวยอีกค่ะ
ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมคะ
วูฟคัทหลังยูตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ สำหรับเคสนี้นะคะน้องบอกผมยาวมากค่ะผมร่วงนะคะต้องการจะมาตัดนะคะ ผมให้สั้นลงค่ะ พี่ศรีก็กำหนดความยาวนะคะหลังจากพี่ศรีกำหนดความยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ศรีก็ตัดเชื่อมนะคะเพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะไล่ชั้นขึ้นไปค่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะ วูฟคัทหลังยูค่ะ สำหรับใครที่เราชอบดูคลิปยาวๆนะคะตั้งแต่ต้นจนจบค่ะสามารถดูได้ที่ช่องแดง YouTube นะคะจอมศรีซาลอนพระปิ่น5ค่ะ คลิปทั้งหมดจะอยู่ที่นั่นนะคะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มค่ะตัดเชื่อมไล่ layer ไปเรื่อยๆนะคะยกมือสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเราก็จะได้ผมสไลด์ในส่วนของด้านหลังนะคะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมในส่วนของด้านหลังก่อนนะคะ สำหรับใครนะคะที่ผมยาวผมร่วงมากๆนะคะลองตัดสั้นดูนะคะทุกคน เผื่อจะหายนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่ร้านพี่ศรีนะคะ ตัดสั้นแล้วการหลุดร่วงของเส้นผมจะน้อยลงนะคะ หลังจากพี่ศรีขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ศรีก็จะเช็คดูค่ะว่าแต่ละชั้นที่พี่ศรีเชื่อมไปนะคะเท่ากันไหมนะคะโดยแบ่งผมตรงๆค่ะแล้วก็ดูนะคะ ซ้ายขวาค่ะว่าเท่ากันไหมนะคะเอาตรงกลางออกค่ะ เราเช็คแบบนี้นะคะเราก็จะได้ผมสไลด์ค่ะเท่ากันทั้งชั้นนะคะ สำหรับชั้นด้านบนนะคะพี่ศรีก็จะแบ่งผมเป็นกลีบส้มค่ะ ตัดเชื่อมนะคะหาฐานบนฐานล่างค่ะตัดเฉียงๆนะคะ เอาส่วนตรงกลางออกไปค่ะ เราก็จะได้ผมสไลด์วูดคัทนะคะ ความยาวของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะแล้วแต่ชอบค่ะลักษณะการตัดก็คล้ายๆกันค่ะเพียงแต่ว่าสั้นยาวอาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นค่ะ การเรียกชื่อทรงนะคะก็ไม่มีอะไรตายตัวค่ะทุกคนแล้วแต่นะคะ ร้านแต่ละร้านช่างแต่ละคนค่ะ ถ้าจะเอาให้ชัวร์นะคะทุกคนเราอยากตัดผมทรงไหนนะคะแคปรูปไว้ค่ะแล้วส่งรูปนั้นให้ช่างนะคะ จะดีกว่าการเรียกชื่อนะคะแล้วก็ให้ช่างตัด การเห็นรูปนะคะจะทำให้เราเข้าใจตรงกันได้ดีที่สุดค่ะ หลังจากตัดเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะรวบผมทั้งหมดเลยค่ะ เช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ตัดเฉียงๆเหมือนกันค่ะ แต่รวบทั้งหมดนะคะ เราก็จะได้ผม layer ในส่วนของด้านหลังตามที่เราต้องการค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านบนค่ะ โดยการยกผมขึ้นไปตรงๆนะคะ เราก็จะได้ฐานความยาวในส่วนของด้านบนค่ะ หลังจากเราได้ฐานความยาวส่วนของด้านบนนะคะ พี่ศรีก็จะเก็บผมด้านข้างทั้งหมดค่ะ แล้วก็โน้มมือไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัดเฉียงๆค่ะ ถ้าเราต้องการด้านหน้าสั้นมากๆนะคะ เราก็โน้มมือมาด้านหน้าเยอะๆค่ะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการด้านหน้าสั้นมาก เราก็โน้มไปแค่หน่อยเดียวนะคะ หลังจากพี่ศรีได้ฐานความยาวส่วนของด้านบนด้านหน้าแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะเชื่อมชั้นผมค่ะ ให้เกิดการสไลด์ที่ชัดเจนนะคะ โดยโน้มมือมาด้านข้างด้านหน้าค่ะ แล้วก็หาฐานบนฐานล่างนะคะ ตัดไล่ๆค่ะ เอาตรงกลางออกนะคะ หาฐานบนฐานล่างค่ะ ตัดตรงกลางออก ตัดเชื่อมไปหากันนะคะ ทำแบบนี้ทั้งศีรษะนะคะ ทำแบบเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มค่ะ โน้มมือมาด้านหน้านะคะ หาฐานบนฐานล่างตัดตรงกลางออกค่ะ สองข้างทำเหมือนกันเลยค่ะ วูดคัตหลังยูค่ะ หน้าสั้นหลังยาวนะคะ ข้างหลังบางคนก็จะชอบเป็นตัวยูนะคะ บางคนก็ชอบเป็นตัววีนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ถ้าใครอยากได้แบบว่าผมดูหนาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นข้างหลังตัวยูค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครบางคนนะคะ ผมหนา ผมยาวนะคะ เราก็สามารถไล่ layer เป็นด้านหลังเป็นตัว V ได้ค่ะ เพราะการที่เราตัดเป็นตัว V นะคะ ก็จะทำให้การไล่ชั้นผมนะคะ ทำให้บางโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องใช้กรรไกรฟันค่ะ แต่ถ้าใครผมบางนะคะ ก็ตัดเป็นตัว U ก็จะดีค่ะ เพราะว่าจะทำให้ผมเราดูหนานะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้สไลด์ layer วูฟคัทหลังยูแบบนี้นะคะ ผมก่อนไดค่ะ ก็จะดูหนาๆนะคะ พองๆในส่วนของด้านบนค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ไล่ layer หลังยูค่ะ วูฟคัทนะคะ วูฟคัทก็คือข้างบนสั้นข้างล่างยาวค่ะ ชอบตัว U หรือตัว V ก็ได้นะคะ ในส่วนหางค่ะ แล้วแต่ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้ค่ะ ทรงผมที่วัยรุ่นชอบนะคะ ช่วงนี้ค่ะ วูดคัทหลังยูค่ะ ข้างบนสั้นข้างล่างยาวนะคะ ข้างหลังดูทุยๆค่ะ
นี่วิดีโออี
มาเดี๋ยวเธอมาจากไหน มาจากไหน พวกเธอทำงานอยู่ที่ไหน
อ๋อมาจากพระราม2ค่ะ
พระราม2
ซอย83ค่ะ
ซอย83อ๋อ ขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
อย่าลืมพาเพื่อนมาทำสีนะ
ค่ะขอบคุณที่ทำให้สวยๆด้วยนะคะ
สวยแล้วสวยอีก